เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันนางสาวชลธิชาแจ้งเร็วผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีพรรคก้าวไกลขอสไลด์ด้วยนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ครอบครัวเราขาดรอยยิ้มนะคะไปรอยหนึ่งดวงใจแม่ขาดดวงใจแทบสลายแล้วคดีนี้ควรที่จะกระจ่างมันไม่ควรที่จะเงียบ ข้อความดังกล่าวนี้นะคะคือคำพูดของคุณแม่นะคะต่อหน้าศพของน้องวาริศสมน้อยเยาวชนวัย 15 ปีที่ถูกยิงด้วยกระสุนจริงนะคะโดยบุคคลที่ 3 ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคฝ.นะคะเข้า ทำการควบคุมสถานการณ์และเข้าทำการสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปี 64 ที่ผ่านมาค่ะ ขอสไลด์ถัดไปนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ1วันก่อนหน้านั้นค่ะคุณมานะหงทองนะคะชายวัย 64 ปีขณะเดินทางกลับบ้านเขาได้ถูกลูกหลงจากกระสุนยางจากเจ้าหน้าที่คฝ.ยิงเข้าที่ศีรษะจนเป็นผู้ทุพพลภาพนะคะกว่าครึ่งปีก่อนที่จะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 65 ที่ผ่านมานะคะโดยญาติเนี่ยได้เข้าไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ดินแดงค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแจ้งกลับมาค่ะว่าได้งดการสอบสวนเพราะไม่ทราบตัวผู้กระทำความผิดค่ะ นี่เป็นเพียงแค่2เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้น2ชีวิตที่สิ้นลมจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในช่วงปี 64 ที่ผ่านมานะคะ การรอคอยความยุติธรรมให้กับคนรักที่สิ้นลมไปพร้อมกับความเคลือบแคลงความสงสัยเป็นความทุกข์ทรมานที่เกินกว่าพวกเราในที่นี้จะเข้าใจความสูญเสียของญาติผู้เสียชีวิตนะคะขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ โดยในวันนี้นะคะดิฉันจะขอพูดถึง2ประเด็นค่ะที่จะเป็นหมุดหมายสำคัญของการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญในครั้งนี้นะคะ ประเด็นแรกค่ะก็คือเรื่องของความรับผิดความโปร่งใสแล้วก็การตรวจสอบได้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ขอสไลด์ถัดไปด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยค่ะที่ดิฉันมองว่าเป็นปัญหาอย่างมากๆก็คือประเด็นเรื่องของการขาดการแจ้งแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชัดเจนนะคะโดยที่ผ่านมาค่ะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าในช่วงที่มีการชุมนุมตั้งแต่ปี 63 64 65 เป็นต้นมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งแผนการดูแลการชุมนุมล่วงหน้านะคะว่าจะใช้อาวุธอะไรบ้างนะคะ กับผู้ชุมนุมนะคะหรือว่ามีแนวทางในการรับมือการชุมนุมอย่างไรบ้างไม่ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการควบคุมพื้นที่การชุมนุมอย่างไรนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะว่า หลายครั้งค่ะเราไม่สามารถที่จะระบุตัวตนเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่ใช้กำลังในการสลายการชุมนุมได้นะคะซึ่งการไม่เปิดเผยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะยิ่งสร้างความไม่ไว้วางใจต่อกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคฝ.นะคะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการควบคุมการชุมนุมดังกล่าวนะเกิดขึ้นเพื่อที่จะมารักษาความปลอดภัยหรือมาอำนวยความสะดวกหรือจะมาขัดขวางหรือทำร้ายผู้ชุมนุมนะคะ และเมื่อสิ้นสุดการชุมนุมแล้วค่ะเราก็พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไม่ได้มีการรายงานผลการปฏิบัติงานให้สาธารณะทราบนะคะโดยเฉพาะในประเทศไทยเองค่ะที่ไม่ได้มีกลไกนะคะในการให้ ตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบหรือการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคฝ.จะต้องมารายงานผลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสลายการชุมนุมต่อคณะกรรมการอิสระต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการอิสระในส่วนของฝ่ายรัฐบาลเองฝ่ายรัฐสภาเองหรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระอย่างกสม.นะคะเราพบว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เคยมีการชี้แจงหรือการตรวจสอบนะคะ ซึ่งดิฉันเองค่ะคาดหวังเป็นอย่างมากค่ะว่าการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญในครั้งนี้นะคะจะเป็นหมุดหมายสำคัญครั้งหนึ่งค่ะที่เราจะช่วยกันเซตมาตรฐานนะคะในการตรวจสอบ แล้วก็สร้างความโปร่งใสในการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะต่อผู้ชุมนุมด้วยกันค่ะ ขอสไลด์ถัดไปด้วยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญมากๆนะก็คือประเด็นเรื่องของ ความรับผิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจากสไลด์ด้านบนค่ะเราจะพบนะคะว่า ทาง iLaw ค่ะซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาสังคมนะคะได้มีการรวบรวมสถิติข้อมูลนะคะคดีการชุมนุมที่เกิดขึ้นนะคะเราพบว่าในคดีความนะคะ หลายๆคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้มีการควบคุมตัวผู้ชุมนุมนะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมในหลายครั้งเนี่ยเร็วสุดที่ดิฉันทราบมาก็คือ2วันสามารถจับกุมผู้ชุมนุมนะคะได้แล้วแต่ว่าส่วนกรณีของ ในคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดีว่าสลายการชุมนุมโดยมิชอบเองหรือว่าใช้กำลังใช้ความรุนแรงโดยมิชอบในการสลายการชุมนุมนะคะ อย่างเช่นกรณีที่ตำรวจเนี่ยขับรถชนผู้ชุมนุมที่แยกดินแดงนะคะหรือว่ากรณีที่ตำรวจใช้ปืนลูกซองยิงประชาชน นะคะในระยะประชิดเองเนี่ย คดีความต่างๆเหล่านี้ค่ะกลับไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะคะแต่เมื่อเทียบกับกรณีที่ ประชาชนนะคะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากตำรวจคดีความกลับรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันยิ่งทำให้พวกเรานะคะแล้วก็รวมถึงภาคประชาชนหลายๆคนกังวลเป็นอย่างมากค่ะถึงความรับผิดของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในช่วงปี 63 เป็นต้นมาเนี่ยได้มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินร้ายแรงขึ้นมาพรกฉุกเฉินร้ายแรงและพรกฉุกเฉินขึ้นมานะคะเพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด แต่ในขณะเดียวกันค่ะรัฐเองเนี่ยก็ใช้เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะในการควบคุมการชุมนุมด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยก็สร้างความกังวลค่ะถึงเรื่องของความรับผิดของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะซึ่งจะไปส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดค่ะประเด็นที่2ค่ะที่ดิฉันอยากพูดถึงขอสไลด์ถัดไปนะคะก็คือเรื่องของการสลายการชุมนุมที่ขัดต่อหลักการสากลนะคะประเด็นแรกค่ะคือเรื่องของการที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาสลายการชุมนุมเนี่ย ขาดการพิจารณาในถึงหลักการหรือแกนหลักนะคะในการจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมซึ่งในวันนี้ค่ะดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะหลักการทีปองเทสซึ่ง ในวารสารนะคะของ อาจารย์พัฒนิยมศิลป์นะคะในวารสารของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ได้มีการพูดถึงหลักการนี้ค่ะซึ่งเป็นหลักการที่ คำนึงถึงนะคะว่าทุกครั้งที่รัฐเนี่ยจะจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมรัฐจะต้องอธิบายค่ะว่าการจำกัดเสรีภาพในครั้งนั้นได้มีการทดสอบตามหลักการทีปองเทสหรือไม่นะคะ ประเด็นแรกค่ะของการตรวจสอบในขั้นแรกก็คือเรื่องของ มีการใช้กฎหมายหรือว่ามีกฎหมายรับรองมีพรบรับรองที่จะให้อำนาจในการจำกัดเสรีภาพนั้นๆหรือไม่อันนี้เป็นขั้นแรกและที่จะต้องตรวจสอบขั้นที่2ค่ะก็คือเรื่องของการจำกัดเสรีภาพนั้นนะคะมีวัตถุประสงค์ที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะและขั้นที่3ค่ะคือการจำกัดเสรีภาพนั้นๆนะคะ มีความจำเป็นมีความเหมาะสมในสังคมประชาธิปไตยหรือไม่นะคะหรือว่ามีมาตรการอื่นอย่างไรนะคะที่จะสามารถทดแทนได้นะคะ ขอสไลด์ถัดไปนะคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ฉันอยากจะพูดถึงนะคะก็คือเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่คฟ.เนี่ยใช้อาวุธผิดหลักการสากลนะคะในการทำร้ายผู้ชุมนุมนะคะซึ่งในการนี้ค่ะดิฉันขอพูดแบบเร็วๆนะคะขออนุญาตพูดถึงสไลด์ถัดไปเลยค่ะ จากข้อมูลของภาคประชาสังคมนะคะได้มีการทำข้อมูลสถิติออกมานะคะว่าในกรณีที่คฟ.เนี่ยใช้กระสุนยางยิงผู้ชุมนุมนะคะที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงเนี่ยหลายครั้งค่ะเราพูดถึงการใช้กระสุนยางโดยปกติแล้วตามหลักการสากลเนี่ยกระสุนยางเขาให้ยิงที่ส่วนล่างของร่างกายนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะในช่วงการชุมนุม63เป็นต้นมาเราพบว่าคฟ.ใช้กระสุนยางยิงส่วนบนของร่างกายนะคะ ของผู้ชุมนุมและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนเกิด พิการนะคะหรือว่าหลายคนเองเนี่ยก็ สูญเสียดวงตานะคะอย่างน้อยเนี่ย3คนนะที่สูญเสียดวงตาไปแล้วนะคะขอสไลด์ถัดไปด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะคือการใช้กระบองนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะซึ่งปกติแล้วการใช้กระบองของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีเกณฑ์ในการใช้นะคะคือใช้กับผู้ที่ใช้ความรุนแรงเท่านั้นหรือว่าตีที่แขนหรือขาแต่ไม่ให้ตีนะคะที่ศีรษะหรือคอแต่จากภาพที่เห็นค่ะหลายครั้งมากที่คฟ.เนี่ย รุมนะคะผู้ที่ชุมนุมถึงแม้ว่าเขาเองเนี่ยจะไม่ได้มีการพกพาอาวุธหรือว่าไม่ได้มีพฤติกรรมของการใช้ความรุนแรงแต่อย่างใดนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นแล้วก็สะท้อนให้เห็นนะคะถึงการที่คฟ.เองเนี่ยได้ใช้ กลไกใช้มาตรการในการควบคุมฝูงชนที่ขัดกับหลักมาตรฐานสากลนะคะดิฉันจึงหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าณวันนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องมีการสร้างมาตรฐานร่วมกันในการใช้เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบของประชาชนนะให้มีความปลอดภัยเช่นเดียวกันแล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะคือ เว้นวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะขอบคุณค่ะ